ที่สนามชมพูเชียงใหม่ 700 ปีครับท่านผู้ชมเชียงใหม่ FC วันนี้เปิดบ้านเจอกับประจวบ FC นะครับ 11 คนแรกของเราวันนี้กองหลังไม่มีอองรีโจแอลที่เจ็บนะครับได้ทศพลชมชนกลับมาลงสนามแทนแบ็คขวาก็เป็นกัปตันทีมนะครับสรันพรมแก้วครับ ในขณะที่ประจวบครับท่านผู้ชมนำโดยฮริสติยานดาวซันโวนะครับแล้วก็มีเปียวุฒิพันธ์พันธลีเด็กเก่าของเชียงใหม่รวมไปถึงเจ้าใหม่นะครับวรุษสัพโสด้วย เอาละครับมาดูครับนัดแรกเราไปเยือนประจวบแพ้มา 1-0 โอกาสของเชียงใหม่ครับท่านผู้ชมเหยาเปิดตัวนิดมาไม่ได้นะครับไปติดวิทยามูลวงครับ โอ้โห โอกาสของประจวบครับท่านผู้ชมฮริสติยานคีดอฟสกี้กระดกลูกนี้โอ้โห รอดพ้นการเสียประตูครับเชียงใหม่เนี่ยแหละครับดาวซันโวของลีกวันตอนนี้นะครับฮริสติยาน ฟรีคิกครับท่านผู้ชมเฟลิเป้เปิดมาเหยาพลิกแล้วยิงลูกนี้ไปเข้ามือผู้รักษาประตูกฤษกรเกิดผลครับ มา ครั้งครับเชียงใหม่เหยาขึ้นทางซ้ายแล้วครับเหยากระชากมาเปิดตรงนี้แมนยิงติดแล้วซ้ำอีกทีโดนไม่เต็มเท่าไหร่แล้วครับโอ้โหเฟลิเป้กฤษกรครับนายทวารของประจวบต้องปัดออกหลังไปก่อน โอกาสของประจวบครับท่านผู้ชมไหลมาฮริสติยานยิงลูกนี้เฉลิมเกียรติสมบัติปั่นเซฟไว้ได้ครับบ่า โอ้โหฮริสติยานนี่2 ครั้งแล้ว ว่าฟรีคิกครับท่านผู้ชม เปียวุฒิพันธ์เปิดเข้ามามงไว้ได้ครับทศพลชมชน โดนยิงสวนลูกนิดมาไม่ตรงกรอบครับประจวบ FC เขาแพ็กเกมมาดีครับท่านผู้ชมคุมโซนทำให้เราเจาะยากเหมือนกันจบครึ่งแรกฮะค่อนข้างอึดอัดครับ0-0 โอกาสยิงเชียงใหม่ยังไม่มากเท่าที่ควรนะครับแม้จะเป็นเจ้าบ้าน ก็ถือว่าวันนี้ เตรียมทีมมาค่อนข้างดีแล้วครับดุสิตเฉลิมแสน เอาแล้วครับกนสิทธิ์เปรมธนากุลลูกนี้ไม่ผ่านนะครับหลุดเดียวมาแล้วครับโอ้โหไปติดกฤษกร ว่ามาใหม่ครับเชียงใหม่ เหยาเปิดเข้ามาแล้วแมนยิงที่เสาแรกครับโอ้โห โดนไม่เต็ม เราเกือบจะได้2 ครั้งครับในครึ่งหลังแล้วเขาได้มงลูกนี้ครับเนโต้โอ้โหลูกนี้เราเกือบจะเสีย เนโต้นะฮะสอดขึ้นมามงน่ากลัวครับลูกนี้ โอกาสของเชียงใหม่ครับอ้าวโดนชนผู้ตัดสินว่าไง ชี้ไปที่ ฟรีคิกครับโอ้โหแฟนเชียงใหม่ดีใจเกอร์นึกว่าจุดโทษมา อดิศักดิ์กานูยิงไปติดกำแพงแล้วครับโดนมงสกัดเอาไว้ ว่า เอาละครับการสวนกลับของประจวบขึ้นมาลูกนี้ทศพลชมชนครับโอ้โหตัวสุดท้ายเจ้าต้นนะช่วยชีวิตเชียงใหม่ไว้ ว้า มาใหม่ครับเชียงใหม่โยนเข้ามายังปัดไว้ได้ครับกฤษกร โอ้มีบอค่ารออยู่แล้ว หมดเวลาการแข่งขันครับตัวประจำวันนี้เชียงใหม่ FC ทำอะไรประจวบไม่ได้เสมอกันแบบอึดอัดนะครับ0-0แบ่งกันไปทีมละแต้มครับไปฟังบทสัมภาษณ์หลังเกม
Today game like very tactical game. Brush up, analyze our team, and then we stop us. That's why not an easy game today.
ครับก็คือวันนี้ฟุตบอลทั้งสองทีมเหมือนเป็นฟุตบอลเรื่องของเทคนิคล้วนๆเลยครับเพราะว่าทางประจวบเขาก็คงได้ศึกษาเรามาเป็นอย่างดี ก็คือวันนี้เลยทำให้เกมออกมาอย่างที่เห็นนะครับ ว่าเราก็เล่นได้ลำบากเหมือนกัน
Today, not satisfied 1 point. I want to win all home game. We have two more games. We try to win two games. Also, this we have break. We more brush up the team and more strong and more attacking better. I want to make better attacking.
ครับก็ขอโทษแฟนบอลชาวเชียงใหม่ด้วยครับที่วันนี้ไม่ได้3แต้มได้เก็บได้แค่แต้มหนึ่งแต่ว่าเดี๋ยวหลังจากนี้เราจะมีช่วงพักเบรกก็คือจริง ๆ แล้วในบ้านเนี่ยเขาตั้งใจที่จะเก็บ3แต้มทุกนัดครับแต่หลังจากนี้เดี๋ยวช่วงพักเนี่ยเขาก็จะไปเน้นในเรื่องของเทคนิคการเข้าทำการจบสกอร์ให้ดีขึ้นครับ
ก็โอเคพอใจนะฮะกับผลที่ออกมาฮะที่จริง วันนี้เราก็มีโอกาสที่จะได้ประตู แต่เรายังก็ลูกจบยังไม่ได้แค่นั้นเอง แต่ในเกมรุกก็ถือว่าโอเค เกมรับวันนี้ ช่วงแรกจริงๆตัวหลักเราไม่ได้เล่นด้วยเซนเตอร์ทั้งคู่เลยทั้งต่างชาติทั้งคนไทย ก็กังวลอยู่ แต่ว่า น้องที่ไปลงไปทดแทนตำแหน่ง นี้เขาก็ทำได้ดีก็ถือว่า วันนี้พอใจกับแต้มที่ได้ครับ ขอบคุณทั้งแฟนบอลที่มาอยู่ถึงเชียงใหม่แล้วก็ที่บ้านด้วยนะก็รู้อยู่ว่าทุกคนคงได้ดูทางทีวีแล้วเด็กเราก็ทำเต็มที่ก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับผม